คู่รักหน้าเหมือนเสิร์ฟความหวานจนเลี่ยนในวันเกิดฝ่ายชาย อีกหนึ่งคู่รักสุดฮอตระหว่างต้าเหนิง-กัญญาวีร์ สองเมือง และเจเจ-กฤษณภูมิ พิบูลสงครามที่คบหาดูใจกันมานานและมีโมเมนต์หวานๆร่วมกันอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ทั้งคู่ก็มีธุรกิจร่วมกัน นับได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักและช่วยกันทำมาหากิน support กันและกันดีมากล่าสุดวันนี้ 15 สิงหาคม 65 เป็นวันเกิดของหนุ่มเจเจ ทางด้านต้าเหนิงได้โพสต์ภาพคู่สวีทลงอินสตาแกรม @ต้าเหนิงนิน พร้อมข้อความบอกว่า Level Up บอกเลยค่ะว่าเป็นภาพคู่ที่น่ารักมากๆ ท่ามกลางวงการบันเทิงและแฟนคลับ ร่วมอวยพรวันเกิด และถูกทักว่าหน้าเหมือนกันมากๆอีกด้วยจ้า